กราบสบายดี สวัสดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวจ่อย Channel มื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกับเฮาคือเก่าในบรรยากาศกลางคืนเนาะพ่อแม่พี่น้อง ตอนนี้ก็สิเป็นเวลา 9 โมงครึ่งเนาะ เพราะว่าสาวจ่อยกะซึ่งเห็นไฟลุกนี่ก็อยู่บ้านเกิดของสาวจ่อยแหละ มื้อนี้สาวจ่อยก็ได้มางานดอง งานดองพี่น้องแหละ ซึ่งมื้อนี้ก็สิเป็นวันที่ 19 เผาหมูเนาะพี่น้อง
ดีมันถืกล่ำมันตื่นมันแนมหันแนมนี่
มื้ออื่นนี่ก็สิเป็นมื้องานแต่ง มื้ออื่น
เอาไปย่องก็ไก่ข่อยก็เตรียมตัวตายอย่างเดียว
ก็มีหมู
ไก่
แล้วก็มีงัวเนาะพี่น้อง
ก็ข่อยไล่เชิงไก่แม่
เจ้าเห็นบ่เราเอามาตีไก่ข่อย
เพิ่นขลน
บ่ปีนบ่ทางนั้น บ่ปีนบ่
ไฟดับพี่น้อง ไฟดับ ฝนตกบ้านอื่นเนาะ ได้ยินว่าพายุสิเข้าประมาณ 4-5 มื้อพุ้นแหละพี่น้อง พายุสิเข้า คือบ่ถิ่มใส่ต้นน่ะตัวน่ะ มันลุกแฮงๆ
พี่น้อง
มันยังบ่ได้ที่ เพิ่นก็เลยสิเผาอีกพี่น้อง
เอาลงวันนั้นเนาะ
ติดอยู่บ่ดน มีแต่เยืองไฟฉายพี่น้อง ไฟดับหม่องนั้นนี่ท้องฟ้าก็ครึ้ม มันยังบ่ได้เนาะพี่น้อง เพิ่นก็เลยขลนใหม่
แห้งไว้แล้วนี่
เหลือเงิน 90 ซื้อนมลูกเบิด 97,000
บ่ซี่กันบ่เนาะ
น้องจิ้งหรีดก็มาพี่น้อง น้องจิ้งหรีด นี่ได้ซื้อหยังอันนี้ แสงตาเมาเมา บ่เดากัน ฮะ
มาไล่ยังอีกระบาด
ไล่อีกแล้วบัดนี้
ไล่ลงยูทูบแล้วบัดนี้ บ่ เขาบ่ได้ซอย เขาผักเอาเด้อตอนนี้เด้อ นี่ฝากเจ้าบ่ขาด
ซอยไว้มื้ออื่นจังลาบเนาะก้อย ผู้สาว ผู้สาว
เอาตอนที่ห้องก็มานำแน่ เห็นว่า
ข่อยกินบ่เป็น แม่ห้างลูกสามเด้อนี่เด้อ กำพร้าผัว ผัวบ่มี ผัวอยู่ทุกข์
แม่นอยู่บ่เนาะ
สิละชีวิต
ตายบ่สิ เอาใกล้ไข่ตู้เด้อ
ว้าวรถหนา
แม่กันนึกขึ้นหลาย
เป็นหูหมูเนาะกับเป็ด ถ้ามื้ออื่นเพนแหละงานแต่งพี่น้องแต่ว่าเตรียมงานเตรียมของอยู่ของกินไว้เนาะเพราะว่า ยินว่าพายุสิเข้าก็เลยอัน เตรียมไว้แต่กลางคืนเลยเนาะพี่น้อง แมงอันนี้หลายแท้ผู้ โอ้จักแมงอ่ะ เด็กน้อยมาเล่น มาใครนี่ มานั่งตั้งอี คือมาดาวเฮือง
มันไม่มา
คุณเนาะหมู่อันเต้น จำไว้มืออื่นเนาะ จอมมันนี่ ใส่เทียนเอาเนาะเดี๋ยวมัน
มันเลิกแล้วก็เอาไปหุ่มเลือดเทียนให้
เฮ็ดได้อันนี้ขัว เพิ่นกันแล้วหั่นแล้วเรียบร้อยแล้ว งัวบ่หรือหมูอันนี้ ใส่หมูที่นี่ เห็นบ่
เนาะยาวเดี๋ยวอย่าไปนั่นอย่าไปเลยจัง
เออดึงมึงดูอยากเบิ่งก็ยาวเลยเนาะ
ใส่งัวหรือใส่หมู
คือยาวแท้นี่ อ๋อยังบ่ทันได้โบด ม้วนหนึ่งเลย
นะแล้วก็หนวดเทนก็มีนะ
นี่เลย
มีไปกินโกน
จะนอน
ເຮົາກໍມາຊ່ອຍເພິ່ນເຮັດงานเนาะ เฮ็ดเวียก
มานั่งอยู่ เขาจะทอดก็ทอด เขาจะกินก็กิน
มาเบิ่งผู้สาวส่วยข้าวเนาะ สองหวดเลย ดูเหนียว ตัวเหนียว โอ้ย มดดังดินกัดเนาะ
หลายใช่ไหม
อืม
คนคือตัวมันบ่ได้สุก แม่ว่าเป็นคนสุก เนี่ยเตานี่วางเลยนะ วางแล้ว ไปพอดีขัวสองเตาเลยเด้ แล้วก็ไปนอน ไปเด้อ ไปนอน น้ำมันยังไม่อาบ
ขาวคือลี่ข้าวนี่ งามเนาะ
เดี๋ยวส่งคนขาวที่ขาวขาวนี่
เบิ่งในกล้องขาวๆ เลย งามนะใส่พวก
มันสวยติดน้อยพวก
มันเป็นเขียบหมูบ่นี่
เออ ใส่เขียบหมู
น้ำมันมันคนหลายเนาะ
น้ำมันหลายแท้เลย เบิ่งดูมีแต่น้ำมันมันนี่ แล้วมันก็กรอบข้าวอันนี้ มันก็กิน
แค่นั้นปรุง
บ่ เขาใส่เดี๋ยวว่าหันบักหลายหนึ่ง
บ่
หักกูแล้วให้เจ้าใส่อีก ไปเสียบไฟ
อันนี้เพิ่นกะซี้นหมูเพิ่นกะซอยแล้วแล้วเนาะ มีแต่ว่ามื้ออื่นแล้วก็คั่วแล้วก็ลาบมันเนาะ
คือโคนนั่นแหละนะเฮ้ย บ่เป็นหยังดอก ภาษาขี่ซื่อๆ เขาเห็นโอลามเนาะ แซ่บเลย
แหม หมักกำเลยเนาะ
เอ้า ก่อน เป็นก่อน ซอยชีสไปใส่เบิดเลยบาดนี้ อย่าให้ป้ายผ้ามาทางนี้เด้อ
ยังไลฟ์สดบ่นี่
ไต่ไฟให้
ไต่ไฟให้ ดีแล้วมีคนไต่ให้เนาะ
อย่าเฮ็ดแนวนั้นเงื้อ
ไม่ได้ขมอนออกแล้วแต่ไฟ
เออ ออกเลย
เอาออกไม่หลับ เออ หรือว่ามือจับหลับ ได้ยินบ่ ออกรถ
หมูกับงัวต่างกันเนาะ งัวแล้วออกมาแล้วหอมโลด
หมูเลยน้ำมันมันหลายเด้
จับให้แม่ จับให้หมอในปาก
เสือมึงสิให้ฮอดไสบ่
ยังทำมันบ่
บ่ อันนั้นมันน่ะเด้ มันมองเนี่ยเอิกอันนี้
ปั่นกันคนละขาสองขา
คนหนึ่งที่ห้องไห้มันหยาบ
กินบ่ได้
มันฮ้อนเนาะป่า
เสือแล้วยังว่าฉันสิฮ้องสิไห้ เขาฮ้องเสือฮ้องไห้ยังว่า
เผามัน
กินยากเนาะ การกินแต่ซี้นมันเนาะ
ทำมันได้
ลงปาดมือตัวเองใส่น้ำ
เออ ระวังเด้อ
เสือฮ้องไห้ขาหมักคน ไปกรุงเทพฯ มาสั่งเสือฮ้องไห้ มากินก็บ่ได้
แม่นนะ งัวที่เจ้าไล่
บ่
ว่างัวนี่ผูกไว้เป็น 5 ปี
ว่าแล้วนะ คันได้งัวจนมาขี่ท่าปากข่อยก็แม่น
ว้า ไปไล่จนฮอดปุ๊บ เขาก็กลางไล่ไปฮอด บ่ได้นะ
มันแผ่มันห้องออกโลด
บ่ได้ มันแนมหา มันแม่นงัว
ในห้องไห้ ไปไหม
นี่ยัง
ใช้กับไทยไปไหนล่ะ
เพื่อก็จะมาช่วยมันนั่นแม่ครับ ไทย
เออ
ไปสวรรค์สิมาเนาะ
แม่ฮักไว้บ่
มันไปเฮียน
จะเมือตากแห้งอยู่บ้าน
เสื่องไว้ดีๆ เสื่องไม่หักมา
เครื่องในมันใส่น้ำเด้อ มันรู้ได้ มันขาดปุดลงเลยเด้อ ทอดกินบ่หับประกันนะ
มันเข้านี่ได้นี่ ยอมไหม
รู้บ่
บ่รู้ บ่รู้
บ่รู้ ถอดเลย
เอาเมือเลย
ในกระถาก่อน
เอาไว้เบิดแนวเลย
กระถาก่อน
อันนี้สิเป็นนึ่งข้าวตอนเช้าเนาะพี่น้อง นึ่งข้าวสิเตรียมยอพ่อแม่พี่น้องมาซอยงานนั่นแหละเนาะ เป็นหมูเมื่อคืนนี่แหละพี่น้อง กะสิมาคั่วลาบตอนเช้าเนาะ ไส้งัว อันนี้สิเป็นผักกะหล่ำเฮ็ดน้ำนมจีนเนาะ มันเป็นข้าวสาร
ใส่เราเอาเกลือ
นี่เด้ แม่นบ่ อันนี้สิเป็นน้ำนมจีนเนาะพี่น้อง น้ำข้าวปุ้นหั่นแหละ ที่ไว้ยอแขกคนมาเพิ่นซอยงานดองหั่นแหละเนาะ
ต้มจะน้ำปืน
จักเขา เพราะว่ากระดูกนะ แม่นอีหลี ต้มกระดูกงัว ข้นค่ะ ข้นค่ะอีหลีเนาะ สงสัยข่อยเมือก่อนบ่ หรือว่ามาต้มอยู่เทิงเฮือนมื้อคืนนี่ บ่แซ่และดำได้ อันนี้เขาว่า อันนี้เป็นข้าวสาร สาวงาม
เห็นเลยสิก็
ตักเอาลงไปซอย
ซอยแล้ว ซอยก็ใส่ลาบแล้ววะ
อันนี้สิเป็นหนังแช่น้ำเกลือไว้เนาะ กะสิซอยไว้สิลาบก้อยพี่น้อง เพราะว่าเมื่อคืนนี้ยังบ่ทันได้หั่นเนาะพี่น้อง คืนนี้ บ่เห็นจะแช่เกลือไว้เนาะ
เอาเสียลงซอยตลาด
ถ่านกะเตาก็ควยกะเลยสัญญาณมันปีน
จับไปอยู่
ผู้น้อยตื่นแต่เดิกเลย
เออ เป็นหลายคนก็ดีเฮ็ด
ตื่นแต่เดิกเนาะ อีดำๆ
เขาก็ซอย
อันนี้เพิ่นคั่วสุกแล้วเนาะ ให้ไว้ลาบนะพี่น้อง เอือบขั่ว เอื้อยของอัน
แค่เพียงแต่มันบ่คือเก่าซื่อ
เพิ่นเมาแต่คืนแล้วพู้น ม่วนผู้เดียวเพิ่น
ม่วนผู้เดียวแล้วเนาะ ผัวลูกผัวก็บ่มี ต้องม่วนคนเดียว เดียวเพียงข่อยก็ไป